สวัสดีครับ อ่า วันนี้ก็ผมจะมา injection นะฮะ เว็บไซต์นะฮะ โดยผ่านเว็บของ bWAPP นะฮะ bWAPP ก็คือ อ่าทำหน้าที่นะฮะ เอ่อทำหน้าที่เป็น อ่า เว็บ pen-test นะฮะ อ่าฮะ ที่เอามาลงนะฮะ ก็คือเราจะเราจะไม่แฮกเว็บจริงๆอ่าฮะ เราจะเว็บแฮกเว็บในของ pen-test นะฮะ ก็คือ <coughs> bWAPP เนี่ย อ่า ผมจะ injection เข้าไปก็คือจะเข้าผ่าน อ่า Metasploit นะฮะ อ่าฮะ แล้วก็เห็นไฟล์ทั้งหมดแล้วก็เข้าควบคุมเหมือนควบคุมเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนึงอย่างเงี้ยฮะ อ่าฮะ ที่เหมือนที่ผ่านๆมานะฮะ อ่าฮะ สามารถดาวน์โหลด injection อะไรอย่างเงี้ยฮะ ส่งอะไรเข้าไปได้อะไรพวกนี้นะฮะ อันนี้ผมก็เขียนโค้ดนานหน่อยนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวเริ่มนะฮะ ก็คือ ผมต้องทำยังไงนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ย ผมก็เปิด VMware มานะฮะ อือฮึผมเช็คก่อนว่า bWAPP มันทำงานอยู่ไหมอย่างเงี้ย bWAPP ผมจะลงไว้ตรงที่ตรงนี้ bWAPP เดี๋ยวผมลงที่ตรงนี้นะฮะ อันนี้กาลีนะครับ ไอ พี ของ bWAPP คือ เอช ที ที พี colon slash slash นะฮะ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด โอเค นะฮะ นะฮะ ปึ๊บ นะฮะ นี่ของ bWAPP นะฮะ ก่อนอื่นเนี่ย เราก็ล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับ อ่าฮะ ก็ล็อกอินเข้าไปก่อน อือฮึก็ล็อกอินก็ B นะฮะ password bug นะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ B นะฮะ bug bug อันนี้หมายถึงว่าทางเว็บนะฮะ อ่าฮะ เสร็จแล้วก็เราเลือกหัวข้อว่าเราจะ อ่าทำ อ่า แฮกในส่วนไหนฮะ ดูบั๊กนะฮะ ดูบั๊กว่าบั๊กบั๊กอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่าฮะ เราเลือกเป็น เอส คิว แอล search นะฮะ เอส คิว แอล get search นะฮะ อ่าฮะ กด hack นะฮะ ครับผม กด hack โอเค ขั้นตอนแรกเนี่ยทุกคนเนี่ยก็คือน่าจะรู้อยู่แล้วฮะว่า อ่า search นะฮะ เราลอง ลองดูนะฮะ ว่าเราจะใส่อะไรเข้าไปนะฮะ อ่าฮะ ปึ๊บ นึกออกนะฮะว่าตรงอะไรนะฮะ แล้วกด search นะฮะ เห็นไหมฮะ ว่า error เอส คิว แอล แล้วฮะ อันนี้ฮะ คือ error แล้วฮะ error เอส คิว แอล นะฮะ โน้ตตรงๆว่าตรงนี้ลองลองดูปุ๊บ โอเค นะฮะ มัน search จริงนะฮะอ่ะฮะ เสร็จแล้วเนี่ย เราลองใส่โค้ด หนึ่งเท่ากับศูนย์นะฮะ หนึ่ง เท่ากับศูนย์นะครับหนึ่งเท่ากับศูนย์
มีอะไร
นะฮะ
ลึกลับซับซ้อนที่เราอาจจะต้องติดตาม
union นะฮะนะฮะ
มาติดตามอีกครั้งหนึ่งในอาทิตย์หน้า
all
หมดเวลาคุณเจ้ามีอะไรถามไหมครับ
S E select นะฮะ select หนึ่ง ปุ๊บถึงสอง นะฮะปุ๊บ
ครับครับ
นะครับ
ไปทำไมไม่ไม่คนเดินทาง
อันนี้ฮะ data base นะครับ นะฮะ ก็วงเล็บปิดเออวงเล็บปิดวงเล็บเปิดนะครับ เออวงเล็บเปิดวงเล็บปิดอ่ะฮะ ก็ลูกน้ำนะฮะ นะฮะ ลูกน้ำนะฮะ สี่ นะฮะ ลูกน้ำนะฮะ ห้านะครับ รู้สึก ผิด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 โทษนะครับโทษโทษนะ สี่นะครับเล็บห้า ไม่ไม่ต้องเว้นวรรคฮะก็หก นะฮะแล้วก็เจ็ดนะก็คือเอา table สี่ห้าหกเจ็ดเลยฮะ database table สี่ห้าหกเจ็ดนะครับ อือฮึ นี่ฮะ มันก็จะขึ้นว่า error you have database นะฮะ select manual นะครับ นะฮะ database สี่ห้าหกเจ็ด error อยู่นะครับ line หนึ่งโอเค อ่าฮะอันนี้คือเราลอง search ดู ถ้าเป็น database อื่น ถ้าเป็นอันอื่นเนี่ย เราก็ลองถ้าสมมติว่าเจออย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เออเป็นเว็บอื่นเนี่ย ถ้าเราจะแฮกเว็บสักเว็บหนึ่งอ่า database เนี่ย เราก็ลองใส่เป็น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าอะไรก็ว่ากันไปอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ อ่าฮะ เสร็จแล้วเราก็อ่าฮะ
ครับ
นะฮะ
โอเควันนี้เราก็
เสร็จแล้วเราก็ลบตรงนี้ออกไปนะฮะ
หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ได้รับข้อมูลจาก
ทีนี้เราจะแทรกนะฮะ เราจะใส่ table ของเราเข้าไปนะฮะ
ก็
ชื่ออ่าฮะ อันเนี้ยมันต้องอยู่ใน
ค่อนข้างจะสำคัญแล้วอาทิตย์หน้า
อันนี้ อันนี้เนี่ย
อะไรสำคัญสำคัญ
คราวที่แล้วในคลิป
ผมรู้สึกว่า
ต้องไปดูคลิปก่อนฮะ แล้วเราจะรู้ว่า เออ
ไม่ทราบ
ไอของโปรแกรม bWAPP เนี่ย มันอยู่ใน subfolder ไหนของ Server นะครับอ่ะฮะ
ปฏิรูปไปวันนี้เห็นลงข่าว
โอเค อันนี้เราจะ injection ไฟล์ไฟล์หนึ่งเข้าไปใน bWAPP นะฮะ อ่าฮะ
ก็คงจะเป็นการ
อ่า ไฟล์หนึ่งนะฮะ
การไม่ให้พระ
อ่า โอเคนะฮะ เราก็ใส่เป็น ant นะครับ
ว่าไง
ครับ
ว่า
ant นะครับ
มีอะไรไปเผาอยู่ ทีนี้ว่า
uni
ครับคุณ
on นะครับ e l e select นะฮะหนึ่ง นะครับ ก็ ก็ <coughs> อะไรนะ จำไม่ได้
ลดลง แล้วทีนี้ภาษีบัตรมันจะต้องขึ้นเดือน
อ่า question mark นะฮะ
จำไม่ได้ว่า
พี เอช พี นะฮะ
เป็นว่า
system นะครับ วงเล็บเปิดนะครับ string underscore นะฮะ underscore นะครับ get get นะฮะ เสร็จแล้วก็ อืม อะไรฮะสิ ดูตามนี้แล้วกันให้ขี้เกียจอธิบาย นะฮะ แล้วก็วงเล็บปิดนะฮะ อ่าฮะ question mark นะฮะ
ครับ ก็รู้สึกว่าเราจะพูดใกล้เคียงความจริง แล้วก็ประเมินไม่ไม่ค่อยพลาด เพราะว่าเรามีสายข่าวที่อยากจะ ต่อให้ยืนยันมาถึงอาทิตย์หน้าเราจะพยายาม confirm กันอีก แล้วก็ปิดรายการวันนี้เราก็ขอขอบคุณท่าน ผู้ฟังทุกท่านนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณโดม อัศชัยอนันตเมธและคุณสเปนก้าและเจ้าหน้าที่เทคนิคทุกท่านนะครับ
Into เอาไฟล์นะฮะ
ทางสถานีนปช
เอาไฟล์
อี ยู สวีเดน ก็จะกลับมาพบกัน
slash
นะครับ รายการชีพจรการเมืองในวันศุกร์
var นะครับ
วัน ศุกร์หน้านะครับ
w w w slash นะฮะ
สำหรับวันนี้เราก็ขอสวัสดีท่าน ผู้ฟังทุกท่านและขอให้ทุกท่านสุขภาพ
slash นะฮะ นี่เราจะ injection ไฟล์นี้เข้าไปนะฮะ
มีสุขภาพที่ดีนะครับ
image นะฮะ
ผมขอยุติรายการณบัดนี้เลยครับ สวัสดีครับ
ยาบาดูนะฮะ ยาบาดู dot php นะครับ injection ไปฮะ มันจะขึ้นว่า error นะฮะ
สวัสดีครับ
select นี่ฮะลายหนึ่งนะฮะ
ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
เดี๋ยวไปดูเนี่ยนะฮะ
รายการชีพจรการเมืองวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่
ทีนี้เนี่ย เราก็ลองไปดูที่ bWAPP นะฮะ
ยี่สิบ
จริงๆเราเข้าเราไม่มีสิทธิ์เข้าไปดูอยู่แล้วล่ะ
พ.ศ. สองพันห้าร้อย
ว่ามีไม่มีนะฮะ แต่เนี่ยเราเข้าไปดูนะฮะ
เวลาประเทศไทย
นี่คงเปิดรอไปละ
ประมาณ ยี่สิบเอ็ด
นะฮะ
นาฬิกา
อย่าไปดูอย่าไปดู
เราก็กลับมาพบกับคุณโดมอัศชัย
นะฮะ
อนันตเมธและ ผมสุเมธมาจากในฝันและวันนี้เราก็จะมาคุยกันในหัวข้อ
มันยังไม่ select เข้ามานะฮะ
สามหัวข้อหลักใหญ่นะครับ คือหนึ่ง
เดี๋ยวเรามาดูใหม่นะครับว่าผิดตรงไหนนะครับ
ทักษิณไม่อยู่ต้องเผชิญหน้าประชาชนที่มันตัวหัวหดก็
โอเคครับ
แสวงหาพรรค
โค้ดผิดนิดนึง
ไปเรื่อยๆ
อ่ะฮะ
ตอนนี้ก็ขอเชิญคุณโย
นะฮะมาแล้วฮะ ดูตามนี้นะฮะ ตามนี้ นะฮะ ถ้าใครอยากได้อ่าตรงเนี้ย ผมผิดตรงที่ว่า ผมใส่ซิงค์เข้าไป นะฮะ นะครับใส่ผมผิดตรงนี้นะฮะ นี่ฮะอันนี้ถูกละอ่ะฮะ อันนี้พอเรา enter ไปมันก็จะ error file นะฮะ not exist เอ่อ already exist นะฮะเราก็มาดูว่า bWAPP มาหรือยังนะฮะ ก็นี่ฮะ ลองดูคลิกดู มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่ะฮะ ก็ตามที่เราพิมพ์ไปฮะ php get นะ cmd อย่างเงี้ยฮะหนึ่งหนึ่งนะครับอ่าฮะ เสร็จแล้วก็ อ่าทีเนี้ยเสร็จแล้วก็เรากลับไปที่กา Kali ใหม่นะฮะพอกลับไปที่ Kali ปุ๊บนะฮะ อือฮึ เอ่อพอกลับไปที่หน้า Kali ปุ๊บ เราก็ลองดูว่าอย่าไปดู ทำงานหรือเปล่านะฮะเราไปที่ image นะฮะ นะฮะ image ลบทิ้งไปเลย image เนี่ยไปดูเรามาเช็คดูอ่านี่ฮะ ถ้าถ้าสมมติว่าเราเข้าไปเช็คใน Server ไม่ได้อะปกติเราเข้าไปเช็คใน Server เขาไม่ได้อยู่แล้วล่ะนะฮะเรามาเช็คว่ามันสร้างได้หรือเปล่านะฮะตรงนี้นะฮะ ก็ดูฮะ ที่ที่สร้างนะครับอ่าฮะ มันเวลาจะผิดไปนิดนึงฮะอ่าเพราะผมตั้งเป็นเวลาของทางอเมริกานะครับ อ่าฮะเสร็จแล้วก็ พอเสร็จเราเราก็เข้าโมดูล เอ็ม เอส เอส Console นะฮะ อ่าฮะ เอ็ม เอส เอส Console ครับ อือฮึ ตรงนี้ลองดูหน่อยสิ ว่าอย่าไปดูมันทำงานหรือเปล่านะครับ ก็ตามด้วยนี่ฮะ ซี เอ็ม ดี นะฮะเว็บนี่ฮะ ปึ๊บนะฮะ ทีนี้เนี่ยมันจะมีเว็บอยู่เว็บหนึ่งนะฮะ ที่มันบอกอ่าเกี่ยวกับอ่า ของ Softtek นะฮะของ Softtek อ่า ไม่ใช่ Softtek มันปิดไปแล้ว อ่ะฮะ ผม Softtek มันปิดไปแล้วผมก็เลยเขียนโค้ดเข้ามาตรง เขียนโค้ดเข้ามาของ bWAPP นะฮะ สักครู่นะครับ เอ่อ bWAPP วับโอเคฮะตัวนี้นะฮะ นะฮะ เขียนเข้าไปที่ตรงไหนฮะไปที่ ไปที่ System นะฮะ ไฟล์ System นะฮะ เข้าไปที่ Metasploit Framework นะฮะ Module แล้วก็ Exploit แล้วก็ Multi แล้วก็ เอช ที ที พี นะครับ ผมก็สร้าง Nano มาตัวหนึ่งคือไฟล์ตัวนี้นะฮะ bwapp rb นะฮะ เรามาดูกันนะครับ นะฮะ เนี่ยฮะ คือก็เขียนประมาณนี้นะฮะ นะฮะ ประมาณนี้ นะฮะ ประมาณนี้ นะฮะ แต่ อันนี้ฮะเนี่ยก็ ยู อาร์ แอล ของ ไอ ที Game นะฮะ ก็ใส่ไปของ Subtext นะฮะ นี่ฮะ username password ตรงเนี้ย เดี๋ยวผมเอาเข้าไปใส่ให้นะฮะ เออ ตรง ตรงเนี้ย เดี๋ยวผมคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการแฮ็กมาว่าเราจะได้ได้มาอย่างไง อย่างเงี้ยนะฮะ นะฮะ เราจะได้มาอย่างไงนะครับ โอเค อันนี้ปล่อยไว้ก่อน เรามาแฮกกันต่อแล้วกันนะฮะ Metasploit น่าจะขึ้นละ ยังฮะ ยัง นะฮะ เดี๋ยวรอมันขึ้นก่อน นะฮะ สักพักนึงฮะ ก็คือโค้ดตรงนี้เนี่ย พูดตรงๆว่า อ่า มาเอาไปใช้กับอันอื่นได้นะ ใช้สมมติเราจะไปแฮกเว็บอื่นเงี้ย อ่าฮะ หรือ injection ของเว็บอื่น มันใช้ได้ฮะ อ่าฮะ injection เข้าถึงตัวใน Server เลยฮะ มันใช้ได้ฮะตัวนี้ ของ bWAPP เนี่ยฮะ ใช้ได้พวกนี้ นะฮะ เราไปใช้ได้ครับ มาแกะได้ฮะ เนี่ยผมก็บางทีผมเอามาผมก็นั่งแกะโค้ดนะฮะ อ่าฮะ ว่าเนี่ยฮะ เนี่ย พี เอช พี ชื่อโค้ดเนี่ยฮะ ที่เราสร้างไว้นะฮะ นะฮะ เสร็จแล้ว target ยู อาร์ แอล path เนี่ยฮะ อัน อันนี้ก็คือแบบว่า path ตรงที่ว่า ยู อาร์ แอล ที่ ที่อยู่ฮะ อ่าฮะ เนี่ย นั่งแกะโค้ดเล่นๆนะฮะ อือฮึ โอเค อ่า มา เรามาเริ่มกัน นะฮะ อันนี้เนี่ย พูดตรงๆว่าเราก็เข้าไปที่ use exploit นะฮะ นะฮะ มันก็ต้อง use อยู่แล้วฮะ นะฮะ use exploit นะฮะ มันตินะฮะ มันตินะฮะ slash เอช ที ที พี นะครับ ก็คือมันก็ตรงตามตรงนี้อะฮะ อ่าฮะ ตรงตามตรงนี้ฮะ นี่ฮะ มันติ เอช ที ที พี เงี้ย อ่าฮะ เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วก็ใส่ชื่อเป็น bwapp นะฮะ slash นะฮะ อ่า นะครับ ปึ๊บนะฮะเห็นไหมฮะมันก็จะขึ้นมา bWAPP อ่ะฮะ พอขึ้นมาปุ๊บนะฮะอันนี้เนี่ยเราก็ อืม show option นะ show O P T I O N S นะฮะ show option โอเคเราก็ใส่ rhost ก่อนนะนะฮะ rhost yes นะฮะมัน connect port แปดสิบ อยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะฮะ target U I D เนี่ยฮะ target U I D เนี่ยครับไปแก้ไขตรงนี้ได้ครับของ bWAPP นะฮะ username b นะครับอ่าฮะ password bug เห็นไหมฮะตัวนี้มันขึ้นอยู่แล้วนะฮะก็คือมันจะเรียกจากไฟล์ตัวนี้ไปนะฮะ exploit ก็คือ อ่า ถ้าเราเลือก exploit แล้วก็เรียกตามงานที่มันอยู่ในนี้นะฮะ หรือว่าพิมพ์คำว่า show exploit นะฮะเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเลยปุ๊บนะฮะของตัวเว็บนะฮะ อ่าว่าทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะฮะว่าเราเออว่าโค้ดที่เราเขียนลงไปมีอะไรบ้างนะ หรือไม่ก็ไป search ดูฮะในเน็ตมันก็บางทีมันก็จะมีโค้ดแจกให้นะฮะ นะฮะ ครับ เสร็จแล้วอันตัวนี้ผมก็ set อ่า set rhost นะฮะ ก็พิมพ์ไปที่ไหน ที่ ไอ พี ของ bWAPP นะฮะ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ เตอร์นะครับอ่าฮะเสร็จแล้วก็ พอ set exploit เสร็จ แล้วก็ exploit เลย เดี๋ยวดูกันว่าต้องทำอะไร เดี๋ยวกลัวผิด password bug อยู่แล้ว หนึ่งสอง yes โอเค ก็ครบนะฮะเนี่ย มีคนไม่ต้องใส่นะ exploit เลยกันนะ นะฮะ exploit เลยไม่รู้ผ่านหรือเปล่านะ ปึ๊บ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 ฮะ open นะฮะหนึ่งหนึ่งสี่ โอเคฮะเห็นไหมฮะ อืม S E L P help ดู นะฮะ ดูนะฮะ ลอง L S ไฟล์ดูฮะ นี่ฮะ ไฟล์ที่อยู่ใน Server นะฮะ นะฮะ อืม อืม ก็ทำอะไรได้หมดแล้วล่ะเพราะตรงเมื่อถึงตรงนี้ก็ทำอะไรได้หมดแล้วฮะ ก็คือเสร็จ คือเสร็จอะเสร็จแล้วแล้วล่ะ อ่าฮะ ตรงๆนะฮะเดี๋ยวผมก็ลอง get ไอ ดี ดูฮะ โอเค get ยู ไอ ดี ปุ๊บอ่ะ background ดูซินะฮะ Background season หนึ่งนะฮะ อ่าฮะ อ่าฮะพูดอีกรอบหนึ่งนะฮะ อือฮึ จะ forward forward อะไรก็ได้หมดแล้วฮะ ตอนนี้จะทำอะไรก็ได้แล้ว print working อะไรก็ได้ฮะ ตอนนี้ cat ก็ได้ฮะ ดาวน์โหลดไฟล์ก็ได้ฮะ แก้ไขไฟล์ก็ได้ฮะ ก็ทำได้หมดละตอนนี้นะฮะ อ่าฮะ ดูซีซั่นหนึ่งแล้วกันนะฮะ อ่าฮะ เออ ลืมไป <laughs> background ก่อน อ่าฮะ อ่าฮะ ก็อันนี้สองเที่ยวฮะ เอส พี ไปสองเที่ยวก็ขึ้น เรียบร้อยฮะ อ่าฮะ มีบล็อกเรา <laughs> โดนกินไปซะละ อ่าฮะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะฮะ นะฮะ ในการทำ นะฮะ โอเค ใครใครสนใจไฟล์ก็เดี๋ยวผม หลังไมค์ฮะ เดี๋ยวผมส่งไฟล์ให้ ส่งโค้ดให้ อ่าฮะ วิธีการทำอะไรประมาณเนี้ยฮะ เดี๋ยวผมส่งไฟล์ส่งโค้ดให้ ครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาต่อเรื่องไอ้ bWAPP นี่ต่อนะฮะ ก็คือแบบจะให้ อันนี้อดรนทนไม่ไหวเนี่ย ต้องอัดคลิปสัก เมื่อวานไปเที่ยวมา วันนี้ ก็ติดงานฮะ ที่ผมถ่ายรูปให้ดูตอนเช้าอ่ะ อ่าฮะ ไอ้ตัวเนี้ยยังไม่ได้เทสเลยเนี่ย อ่าฮะ เพราะเดี๋ยวต้องไปติดตั้งละ ก็ คลิปหน้าทำคลิป นะฮะ อย่าลืม อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ฮะ อ่าฮะ กดไลค์ อ่าฮะ ของเพจผมนะฮะ อือฮึ ฮะ ปึ๊บ กดเพจ กดไลค์เพจหน่อยนะฮะ เคไทยนะฮะ K Thai Technology นะฮะ กดไลค์เพจหน่อย เกาะเว็บด้วยนะฮะ เข้าไปชมกันเยอะๆฮะ ทำอะไรมั่งนะครับ อือฮึ อือฮึ ก็อีกเพจหนึ่งนะฮะ อือฮึ อีกเพจหนึ่งก็ ไอ ที ยี่สิบสี่ชั่วโมงขีดเคไทยนะฮะ ไม่ใช่รายการทีวี ไอ ที ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ อันนี้ ดังนั้นรายการ ไอ ที ยี่สิบสี่ชั่วโมงฮะของผมจะให้ความรู้เกี่ยวกับการเอ่อ security นะฮะของเว็บไซต์นะฮะ อ่าฮะ security ของเว็บไซต์นะฮะแล้วก็ ของ อ่าฮะ อ่ามีคนมาถูกใจอีกละ <laughs> รู้สึกว่าตรงนี้มันจะแซงหน้าตัวหลักไปแล้วล่ะ นะฮะ นี่เก้าเพราะว่าไอ้ของเพจหลักมันจะเป็น มันจะพันกว่านะฮะ ใครสนใจฮะผมรับสมัครนะฮะตอนนี้รับสมัครคุณกดไลค์เพจอยู่นะฮะ อ่าสวัสดิการข้าวกล่องฮะวันละข้าวกล่อง เอ่อข้าวกล่องวันละหนึ่งกล่องนะฮะอ่าฮะทำงานให้เต็มที่ฮะ ก็คือวันหนึ่ง ก็คือตามคลิปฮะคลิปนี้ผมเลียนแบบของคอนเกตนะฮะอ่าฮะ คอนเกตเขาบอกว่านาทีละเท่าไหร่นะ ยี่สิบ account นะฮะใน Facebook นะฮะผมให้วันละห้าสิบ account เลยครับใครสนใจสมัครทำไม่ได้ก็ไฟฟ้าช็อต นะฮะ โอเคฮะก็อันนี้ก็คลิปนี้แค่นี้ก่อน นะฮะนี่เว็บผมนะฮะ ใครสนใจติดตั้งหรือว่าระบบ network ก็ได้เลยฮะ อ่าฮะ สนใจติดตั้งพวกระบบ network นะฮะหรือว่าจะมาเรียน เอ่อ pentest นะฮะ hacking นะฮะ ผมก็พร้อมที่ผมว่าเอ่อพร้อมที่จะให้ความรู้นะครับ อ่าฮะก็จะมีทีมงานก็จะสอนอยู่สองที่ฮะที่แถวฝั่งธนนะฮะ นะฮะโทรมาถามก่อนนะฮะฝั่งธนนี่ไม่ได้ไม่นอนนะฮะ ก็ถ้าแถวมาเรียนก็มาเรียนที่คลองสี่ฮะธัญบุรีนะครับตามแผนที่ในเว็บไซต์นะฮะ นะฮะก็ผมสอนหลายอย่างฮะสอนเขียนเว็บไซต์สอน programming นะฮะสอนเขียนแอปนะฮะ ก็มีอาจารย์อยู่สองสามคนนะครับอ่าฮะแต่ไม่ได้เป็นสถาบันนะฮะเป็นบ้านนี่แหละฮะ นะฮะหรือว่าเรียนออนไลน์ก็ได้นะครับ มาเรียนด้วยตัวเองหรือเรียนออนไลน์ก็ได้นะฮะ คอร์สหนึ่งไม่แพงนะฮะ นะฮะ อย่าง hacking ก็หกพันปฏิบัติจริงทำจริงนะฮะ ครับ แต่ขอร้องอยู่อย่างหนึ่งฮะอย่าขอให้ผมไปให้ใครเลยครับผมไม่รับอยู่แล้ว <laughs> ขอร้องฮะ โอเคครับคลิปนี้แค่นี้